การเริ่มต้นการเป็นฆาตกรครั้งยิ่งใหญ่และครั้งสำคัญของเรานะคะ กับบทบาทของจุ๊บแจงที่จะสามารถบอกได้เลยว่าเราจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าเก่งที่สุด เพราะว่าเราจะได้เป็นลูกเรือ เราเป็นลูกเรืออีกแล้วอ่ะ แล้วเราพูดเปิดไว้ซะดิบซะดีเลยว่าเราจะได้เป็นฆาตกร บอกตรงนะว่าเล่น Super Sus รอบเนี้ยแจงได้เป็นฆาตกรน้อยนะคะ น้อยมาก ไม่ค่อยได้เป็นเลย เป็นก็โดนโหวตออก อยากได้ช็อตสวยๆอะได้ปะ อืม โอเค sabotage กันไวเกิน แป๊บนึงแจงจิ้มมือก่อน เร็วแปะเร็ว แปะเร็ว สวย ไปครับทำ quest ต่อ เจอพี่ป๊อปวิ่งมาประตูปิด แล้วก็อุ๊ย โอเค วิ่งต่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้ใครทำอะไรไม่มี ส่องกล้องก่อน แล้วเขารีบไอ้นี่เกินนะเขารีบย้อนเวลาเกิน นี่ถ้าแจงฆ่าตอนนี้เนี่ยก็คือเขาก็รี skill ไม่ทันนะ อุ้ยใครอะอุ้ย ไม่นะพี่ไม้ก็เท่ซะด้วย
ยังไงสิ
เฮ้ย
เอ้าทำไมเป็นไรใต้นี้
ไม่ไม่รู้
เจอพี่ไม้ตรงสแกนอะตาย
โอ้โหตรงจุดสแกนนี่เป็นจุดตายง่ายมาก
เพิ่งวิ่งผ่านพี่ป๊อปไปเองนะ แล้วพี่ป๊อปวิ่งย้อนกลับมาทำไมอะ
ไม่พี่วิ่งย้อนกลับมาเพราะว่าพี่จะไปทำอีก
เออ
quest หนึ่งไง
อ๋อ แต่พี่ป๊อปเห็นใช่ไหมว่าแจงก็เพิ่งวิ่งเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแจงบริสุทธิ์
ใช่ใช่วิ่งสวน แต่ว่า
อืมอืม
มันอยู่มุมขวาบนเลยอะ
ใช่
อืมอืม
แจงบริสุทธิ์
ฉันแอน thuchy อยู่บริเวณเอ่อ ห้องกล้องที่สามารถดูชีพจรได้
แต่พี่ป๊อปมาเดินแปลกแจง่คิดว่าพี่ป๊อป
ใช และ
ฮะ
ฉันก็เห็นว่าพี่ไม้ตายไปตั้งแต่ต้นแล้ว
อ๋อ
โอ้ my god
งั้นพี่ป๊อปก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นอ้าว
ต้นเลยเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
พี่ป๊อปแน่เลย
ใช่พี่ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย
น่า
พี่ป๊อปเป็นแล้วแจงเดาถูกด้วยอ่ะโถ่เอ้ย
น่าจะมีคนเดาคนอื่นหรือเปล่า
เอาจริงนะมันเป็นตาแล้ว
เอ้า
เอ้า
อะไรอะ
เอาเข้าไป
นี่ไง โอ้โห
เราต้องตายกันหมดพวกเราต้องตายกันหมด
คนบริสุทธิ์อย่างเยอะ
เฮ้ย
ผมกำตัวถูกกำจัดไปแล้ว
แจงกำจัดฆาตกรไปได้คนหนึ่งผมมองคุณอยู่ครับ แจงบอกแล้วว่าฆาตกรน่ะจริงๆถ้าจับพิรุธได้อ่ะมันจับกันไม่ยากหรอกค่ะ ง่ายๆนิดเดียว เพราะว่าพี่ป๊อปอ่ะคือวิ่งออกมาจากทางด้านขวาแล้วพี่ป๊อปก็อยู่ดีพี่ป๊อปก็วิ่งเข้ามาเหมือนกลัวแจงเจอศพเลยพี่ป๊อปก็วิ่งไปโหวตเลยทั้งที่จริงๆแล้วพี่ป๊อปวิ่งไปเลยก็ได้แจงอาจจะไม่เจอศพก็ได้เว้ยเพราะว่าแจงก็คงไม่ได้ไปตรงนั้นตลอดถูกปะล่ะ แต่พี่ป๊อปแบบวิ่งกลับมาน่ะเขาน่าจะแบบว่าลนแหละเขาก็เลยวกกลับมาวกวน แล้วทีนี้พี่ป๊อปก็ว้าวุ่นเลยดิโดนโหวตออกซะ ดีนะที่แจงมี Dying Message ไว้แต่พี่ป๊อปก็ฆ่าแจงอยู่ดี ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ถือว่าเราเสียสละตัวเอง เพื่อทำให้ฆาตกรได้ออกไปแล้วคนหนึ่ง แต่ไอ้ปางเนี่ยคิดว่าโหวตผิด ไอ้ปางน่าจะโหวตพี่ป๊อปเป็นจักรพรรดินี แต่จริงๆแล้วพี่ป๊อปน่าจะเป็นแบล็กแจ็ค เฮ้ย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 ไม่เอาดิ ไม่ย้อนเวลาแล้วดิหูยขี้เกียจหมุน แล้วย้อนเวลาตอนหมุนพวงมาลัยด้วยอ่ะทำไมอ่ะ อีกคนนึงคือใครนะ พี่กิตเหรอ พี่กิตกำลังตรวจศพหรือพี่กิตกำลังหาคนฆ่า ยังไง ยังไงสิอ่ะพี่กิตน่าจะทำ quest หรือพี่กิตกำลังจะดึงคนไปฆ่าก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ไฟมันปิดอยู่นะคะ thuchy กับพี่แป้งกำลังจะมาแก้ไฟ เขาย้อนเวลาได้ถูกจังหวะดีนะรอบเนี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอ้า
เป็นไง
เอ๋ว่าไง
ผมผมตายไปแล้วรอบหนึ่งแต่ผมฟื้นกลับมาจากความตาย เฮ้ย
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 เฮ้ย ใครเป็น
งั้น
แล้วคุณ
คนย้อน
เจต้อง
ย้อนเวลาเหรอ
เวลาโหดมาก
เห็นใช่ไหมว่าใครเป็นคนทำ
ผมเห็น ผมเห็นแล้วคนนั้นมันมีหลายมือมาก ชุดเขาอลังการงานสร้างที่สุด
พี่โม
ชุด
เท่าที่
ชัดเจน
ที่แพง
ผมเคย
เลย
ที่สุดในนี้เหรอ
เจอมา ใช่
อย่ามามั่ว ผมจับผีอยู่
เฮ้ย ผมยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลย
เอ้าทำไมคุณคุณร้อนตัว
ผมจับผีอยู่
คุณร้อนตัวเหรอ
ก็คุณบอกมีหลายมือ
เอ้า
คุณจะให้มันโจ
ก็ใช่ไง
คนอื่นก็มีหลายมือ
ตรงนี้ไม่ได้
ก็คุณนั่นแหละเป็นคนฆ่าผม
ไอ้ผีมันอยู่ตรงหน้า คุณอย่าปล่อยผี
เอ้า แล้วคุณฆ่าผมทำไม
เฮ้ย
เล่นเป็นปะเนี่ย อย่าเพิ่งโหวตจับผีก่อน
แล้วคุณ แล้วคุณฆ่าเจจริงไหมอุ้ย
เอ้า
เอ้า
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ยคุณฆ่าเจจริงไหมคุณพูด
คุณฆ่าผม
ผมฆ่าจริง มันมาปาดทางผีผม
ฆ่าผีผมก็ไล่อยู่เหมือนกัน
ผมไล่มาสักพักแล้ว เดี๋ยวคุณคุยกับผี เดี๋ยวคุณสัมภาษณ์ผีเลย
สภาพผี นี่ไง เอ้า จบแล้ว
อะไรวะเนี่ย
พวกเราชนะแล้ว
จบแล้ว
เย้
เอาตรงนะ ผม ผมมาตายแล้ว แล้วผมจับจะจับกล้องไอ้ปางอยู่ไอ้ปางหนีจะชาโม่เป็นโอ้โหกี่นาทีวะเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
มันวิ่งวนไปวนมาเออจับผี
จับผีเหรอ
พี่อ่ะพี่ทำหนูทำไมอ่ะปล่อยหนู
อ๋อชาโมน่าจะผีอยู่เหรอ
ล่า
ไปดิหนูเป็นผีแล้วอย่าฆ่าหนูอีกเลย
โอ้โหสุด
ดึง
ล่าท้าผี
ยอด
ผมดึงผีมาด้วยแต่มันไม่โดนอ่ะ ไม่รู้ทำไม
พวกเราทีมเวิร์ก
แต่ว่ารอบนี้นี่คือการย้อนเวลาใครเป็นนะ ย้อนเวลาเนี่ย
ฉันเอง
โอ้พี่ย้อนเวลาได้ถูกจังหวะพอดี
อ้าว
เพราะว่าฆ่าเจปุ๊บแล้วพี่ย้อนเวลาพอดีเลย
ใช่ฉัน
เอ๊ะ
สุดยอด
ดูที่จอที่ประจรยังไงล่ะ
จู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 ใครคือตั้งฆาตกรกันแน่นะ ครั้งนี้จะเป็นฆาตกรหรือว่าจะจับฆาตกรได้หรือเปล่านั้น เราก็ไม่รู้ด้วยนะ โอ้โห เราได้เป็นไวแจ็คอ๋อไม่เป็นไร ถือว่าก็โอเคอยู่นะคะ แจงจะพยายามโหวตให้ถูกคน แจงไม่รู้เหมือนกันนะว่าฆาตกรอ่ะคือใคร แล้วพวกเขาเนี่ยจะเผยไต่อะไรออกมาบ้างหรือเปล่า แจงไปละ ไปทำ quest ก่อนแจงไปสแกนตัวก่อนดีกว่าบรึ้น อุ้ย จะสแกนตัวแล้วอ่ะไม่สนใจแล้วอ่ะช่วยไปแก้กันด้วยนะ เร็วสิไฟมันมืดขนาดนี้ มีคนเปิดไฟแล้ว โอเค อย่าเพิ่งย้อนเวลาได้ไหม แล้วเจต้องสแกนตัวใหม่อ่ะ อุ้ย คือการย้อนเวลาเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีค่ะแต่ว่ามันก็ทำให้เราทำ quest ได้ช้าลงเหมือนกันนะคะ สวย สแกนตัวเรียบร้อย จังวิ่งลงล่างเลย ไว้ใจจะต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราตายก่อนเราจะช่วยเพื่อนไม่ได้เลยต้องจับไต๋ของฆาตกรให้ได้นะคะว่าฆาตกรคนนั้นคือใครกันแน่แล้วเขาเนี่ยจะ ทำอะไรที่มันประเจิดประเจ้อหรือเปล่าถ้าสมมติว่าแจงรู้ตัวฆาตกรนะคะแล้วรู้โลของเขาว่าเขาเป็นโลอะไรแล้วแจงโหวตได้เลยทันที ไป วิ่งไปทางห้องฟู่เพื่อที่จะ ขึ้นไปห้องข้างบนที่มันเชื่อมต่อกัน เปิดแล้วเปิดแล้ว มาแล้วจ้านี่ทำ quest นี้ก่อน เอา quest อะไรอ่ะอ๋อ quest มันอยู่ตรงนู้น ดูผิดนะเนี่ยมั่วก็มั่ว มีคนตายหรือยังนะแจงขอดูแป๊บ โห ตายไปสี่ ยังไม่ได้แล้วว่ะแจงหาศพไม่ได้แล้วว่ะ
ยังไงซิโอ้โฮ
โอ้ โหตายอะไรขนาดนี้เนี่ย
ตายคือแจงอ่ะวิ่งมาใช่ป่ะแจงอยู่ทางด้านขวามันเลยแล้วคือไม่เจอเพื่อนเลยแล้วทีเนี้ยเหมือนเห็นแจงวิ่งมาตรงห้องตรงกลางแล้วก็ดู
โอ้โหสวยละ
ครับ
ชีพจรของเพื่อนแล้วเห็นแดงไปสี่แจงก็เลยคิดว่า <laughs> เราปล่อยไว้ไม่ได้แล้วสินะแจงก็เลยมากดโหวต
เฮ้ยแต่จริง ๆควรกด ควรกด
อืม
งั้นรอบนี้เราต้องมีคนเอาใครออกสักคนหนึ่ง
เห็นแดงไปสอง
แต่นา
ผมเลยวิ่งไปแก้ไฟ
นาซาชื่อแปลกๆนะเนี่ย
ถึงแม้จะชื่อบาปหนา
ขับหนานะเราอ่ะ
แต่ได้เป็นลูกเรือทุกครั้งเลยครับผม
เฮ้ยคุณบอกเป็นลูกเรือโดนยิงนะ
เฮ้ย
อะไร เอ้า
อะไร
อย่ายิง ฆาตกรห้ามยิง ได้โปรดฉันเป็นลูกเรือ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแบ็คแจ็คอะ
ที่ไม่อยากโดนยิงครับ
แบ็ค
ผมผมว่า
เฮ้ย
งั้นผมโหวต
ไม่แน่เขาอาจจะ
นาซาน่าจะเป็น
งั้น
ตายแล้ว
คนยิง
ผมโหวต
ก็ได้นะ
งั้นผมโหวตนาซาแล้วผมว่าเขาน่ากลัวดูตาเขาดิ
เฮ้ย ผมเป็นโจ๊กเกอร์
ยิ้มน่ากลัว
ผมเป็นโจ๊กเกอร์หล่อ ๆ เท่ ๆ อ้าว มีใครมี
เขาเขา
อ้าว
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
อุ๊ย
ผมจะโหวตใครอ่ะผมคิดว่าผมจะโหวต
คือคือไงอ่ะถ้า thuchy เป็น White Jack ก่อนแล้วเดาผิดเหรอ
ปาราจี้
เฮ้ย ยังไงเนี่ย
ไม่รู้ข้ามก่อนละกัน
ไม่รู้ว่าข้ามอะไรอ่ะอู้
เฮ้ยข้าม
มันทำยังไงอะมันโหวตผิดมันก็แพ้ดิ
อุ๊ยมีคนโหวตฉันน่ะ มีคนจิ้มฉันอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แจงโหวต thuchy ถูกทุกคน
ยังไง
แจงแค่รู้สึกว่า thuchy มันแบบแปลกๆมันปูให้แบบไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเลยนะคะซึ่งรอบนี้แจงคิดว่าตัวแจงเองอะโคตรแม่นเหลือแค่ฆาตกรอีกคนเดียวแจงก็ไม่รู้เหมือนกันสินะว่าเขานั้นจะเป็นใครแต่ว่าเราก็ยังคงต้องทำ quest ต่อไปครับ ไป ทำ quest ต่อเนื่องโห quest เราเพียบเลยว่ะ ได้อีก ไหน เฮ้ยมีคนปิดไฟไปเปิดไฟก่อน บรึ้น อืมเอาจริงๆแจงคิดว่า พี่แป้งนี่ก็น่าสงสัยนะแต่ว่าก็ ยังพูดอะไรไม่ได้เยอะเพราะว่าพี่แป้งเขาหลุดออกมานิดนึงว่าเขาเป็นคนดีเป็นลูกเรือ ไปพี่โมเปิดไฟครับ อ้าว มีคนปิดประตู ไป ยังวิ่งลงมาทำ quest ห้องนี้ก่อน ปืน อย่าบอกนะว่าตายกันหมดแล้วอะ แล้วเราเหลือสามคนถ้าฆาตกรฆ่าสองนี่จบเลยนะ แล้วเหมือนทุกคนแบบว่าไม่ไว้ใจแจงอะ อ้าว
บาปหนาจริงด้วย
แรงมาก อีหยังคนบาปหนา
บาปหนา
เอ้ย บาปนะแต่มันก็แค่ชื่อจิตใจฉันยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เมื่อกี้พี่รู้ป่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
แจงรู้สึกว่า thuchy มันพยายามแบบปุ๊บแบบผิดผิดปุ๊บแบบไม่มีหลักการแล้วก็บอกว่าผมเชื่อว่า แป้งเนี่ยเป็นคนดีแจงก็เลยลองดูเพราะว่าไม่อย่างนั้นแจงก็จะอาจจะไม่ได้ใช้
อ้าว
skill แล้วก็ได้แจงก็เลยลองจิ้มทัชชี่ดูว่าเป็นแบล็กแจ็คสรุปถูก
ครับ
ไม่ผมจะบอ
เฮ้ย
เฮ้ย
กว่าเขาอะใช้ชื่อว่าบาปหนาคือสะเดาะเคราะห์อยู่ไง
ใช่
อ๋อเหรอ
มัน มันต้องสะเดาะเคราะห์อยู่แล้ว
ใช่เออใช
เฮ้ยแต่
่
แกเผยไต
เดี๋ยวก่อนนะ ผมอุตส่าห์ช่วยจานเจได้ ทำไมจานเจตายอีกแล้วอะ
โอ้โหมันตามมาฆ่าผมมาเลย
อืม
โอ้โฮ
มันตามติดเลยอะปิดประตูใส่หน้าด้วย
ผมอุตส่าห์ดู อุตส่าห์ดูชีพจร
โอ้โฮ
แล้ว
เฮ้ยจานจานเจ
อย่างเศร้า
แล้วรอบ
ตาย
อย่างเศร้า
เนี้ย รอบเนี้ยผมเป็นผีมันฆ่าผมหลังสุดเลย
ครับ
โอ้
เหมือนเหมือน
แต่ไม่ไม่ตายเลย
เหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะว่าเป็นอ่ะ
โลกนี้มันไม่ยุติธรรมไง สำหรับใครที่อยากได้โรลอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่มีความยุติธรรมอย่างยิ่ง
เออ ผมเห็นแบบจานเจ โอ๊ย เลือดแดงปุ๊บ ผมกด skill ปุ๊บ ปื๊บ อ้าว แล้วดูอีกทีหนึ่ง อ้าว ตายอีกแล้ว อะไรวะ
มันเป็นความยาก
มันตามมาซ้ำไง มันซ้ำ
มันคือ
ทำมาซ้ำ
ผม
ความบาป
ศพ
บาปหนา
แต่ว่าลูกเรือครับผมก็ช่วยพวกคุณแล้วครับผมจิ้มถูกไปแล้วคนนึงแค่นั้นแหละ
บาปเกิน เอ อ จุ๊บแจงยังพอได้อยู่
เออ
แต่ก็ยังไม่สามารถ
แล้ว
สู้นาซาบาปหนาได้หรอก
แล้วคือตาเนี้ยเพื่อนเหมือนแบบว่ารังเกียจแจงเหมือนกลัวแจงมากเลยอะคือทุกคนไม่มีใครมาเดินกับแจงเลยมาเดินกับพี่แป้งทำไม
อา ใช่ก็ฉันเอาฉันสะเดาะเคราะห์ไง
ไม่มีใครอยากเดินด้วย
ชื่อแบบนี้มันน่าจะเป็นคนดีอยู่แล้ว
ใจร้ายเวอร์
ฉันไม่ได้เดินกับใครเลย ฉันโดนดึง
โห
โดนหยุมหัวค่ะ
<chuckles>
<laughs>